สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาให้เทคนิคการขับรถเกียร์ออโต้ขึ้นเขาและลงเขา ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์กระปุกหรือเกียร์ออโต้ขึ้นก็ต้องใช้เกียร์ต่ำลงเขาก็ต้องใช้เกียร์ต่ำพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ขึ้นเกียร์ต่ำลงเกียร์ต่ำห้ามใช้เกียร์ดีลงเขาขึ้นที่ลงเขาขึ้นเขาในทางลาดชันนะครับ นี่ครับจะเป็น ดี สาม นะครับ อันนี้จะเป็นสองเป็น L นะครับ ถ้าเราโยกตรงแบบนี้ก็จะเป็น D เฉยๆนะครับ เป็น D ในการลงเขาจะเป็นอันตรายมาก สำหรับรถเล็กที่เป็น อี โอ คาร์ จะขึ้นเขาไม่ไหวนะครับ เราต้องใช้เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำก็จะเป็นที่จะที่จะต่ำกว่า D ก็จะเป็นเกียร์สอง เกียร์ L นะ เราสามารถโยกเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ โยกเข้ามาได้เลยนะครับ เวลาขับ การที่เราจะโยกจาก B มาเป็น ดี สาม เราชะลอความเร็ว เราไม่ต้องเบรกให้มันรถหยุดนะครับ เราโยกเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาที่ ดี สาม รถมันจะดึงให้อัตโนมัตินะครับ เสียง engine อาจจะดังบ้างนะครับ รถมันก็จะดึงให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้า ดี สาม ยังขึ้นไม่ได้ เราก็ดึงลงมาที่เกียร์สองต่อนะครับ รถจะเคลื่อนที่พุ่งขึ้น ดีกว่าเดิมนะครับ เทคนิคในการขึ้นเขานะครับ ใช้ความเร็วต่ำและใช้เกียร์ต่ำในการขึ้นเขานะครับ ถ้ายังขึ้นไม่ไหวจริงๆก็โยกลงมาที่เกียร์ L นะครับ โยกใส่เกียร์ L เลย โดย โดย โดยที่ไม่ต้องไปเบียบเบรกให้รถมันหยุดนิ่งนะ ใส่เกียร์ L ไปเลย นะครับ อยู่บนเนินถ้ารถมันขึ้นไหวแล้วก็ แตะคันเร่งดันขึ้นไปได้เลยนะครับ ก่อนลงจากเขาก็ต้องใช้เกียร์ต่ำเหมือนกันนะครับ ถ้าใส่ ดี สาม รถมันยังเร็วอยู่เราก็ดึงมา ที่มาเบอร์สองนะฮะ ระบบเครื่องยนต์ engine ก็จะช่วยเบรกให้เราด้วยนะครับ แต่ถ้าลงเกียร์ดีมันจะลงเขาเร็วมากนะครับ มันจะเป็นอันตราย แต่ถ้าเราดึงมาที่เกียร์ L มันก็จะเกียร์ก็จะคงที่นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดู รถที่ไม่มี เอส แอล สาม เอส สาม สอง แอล มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็น เป็น อาร์ เอ็น ดี บวกลบนะฮะ เรา ถ้าเราขับมาเราเข้าดีมาแบบนี้นะครับ เราจะขึ้นเขาหรือลงเขาหรือว่าทางลาดชัน ให้เราโยกโยกออกไปด้านซ้ายเลยนะครับ การใช้เกียร์ต่ำก็คือการลดลงโยกลงนะฮะ เพื่อให้ มันจะขึ้น เอ็ม หนึ่ง เห็นไหมฮะ ใช่ใช่นะฮะ ขึ้นเป็น เอ หนึ่ง นะครับ ถ้าเราโยกบวกก็จะ มันก็จะเป็น เอ็ม สอง นะครับ อ่าทบทวนทบทวนอีกรอบหนึ่งเราโยกไปด้านซ้าย อ่าบางคันก็อาจจะโยกไปด้านขวานะฮะ เป็นบวกลบนะฮะเราสามารถที่จะลด ลดลงก็จะเป็นกดลบ เพิ่มขึ้นก็จะเป็นบวกนะฮะแล้วก็โยกขึ้นก็จะเป็นบวกไปนะฮะ นะฮะ เวลาขึ้นเขาแล้วก็กดลงกดลบลงก็ได้นะครับถ้ามันช้ามากเราก็กดบวกขึ้น อ่า นั่นแหละครับ ถ้ามันช้ามากแล้วก็ดันบวกเข้าไปถ้ามันเร็วไปเราก็กดลบลงมา ใช่ถ้าเรามันเร็วเกินเราก็กดลบลงมานะครับ รถทุกคันไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะฮะมันก็จะ N N engine ของมันเนี่ยก็จะช่วยดึงเครื่องยนต์ นะฮะให้รถมัน ดึงปรับสภาพ ให้ปรับสภาพในการ ของเกียร์นะฮะของเกียร์รถยนต์นะฮะของเกียร์ออโต้นะฮะ บางคันจะไม่มีนะจะไม่มีเกียร์ให้โยกตรงนี้แต่จะมีที่มือพวงมาลัยให้เรา ให้เราที่จะบวกลบ เกียร์จากเกียร์ D มาเป็นบวกลบที่พวงมาลัยนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นระบบเกียร์ ใช้มือ control สามารถเล่นเกียร์ได้ แต่การลงเขาขึ้นเขาในทางลาดชันควรใช้เกียร์ต่ำ กดไปด้านซ้ายแล้วก็กดลบกดบวกแค่นั้นเองนะฮะ ลองหรือว่าไปขึ้นห้างในทางลาดชันแล้วก็เอาไปเราก็เอาไปใช้ได้นะ ข้อห้ามนะครับห้ามใช้เกียร์ดี ขึ้นเขาลงเขาเด็ดขาดอันตรายมากเลยนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ควรใช้เกียร์ต่ำ หรือว่าเข้ามากดมาดีแล้ว โยกไปด้านซ้ายแล้วกดลบ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ
หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และมีสาระ อย่าลืมกดติดตาม และถูกใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืม ส่งกำลังใจ ส่งของขวัญให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย